อยู่ที่ปูนี่
สวัสดีคุณผู้ชมกันก่อนสิคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านแม่ทรายนะคะ จะมากินอาหารปีใหม่กันนะคะ มีลูกๆกลับมาด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำอะไรคะ
อ่า
ทำอะไรกิน
สุกี้
สุกี้
สุกี้ก้ามปูยักษ์ค่ะ
เรามา คนญี่ปุ่นเขาก็จะกินหน้าหนาวก็จะกินนาเบะกันนะคะ หรือว่ากินหม้อไฟเนาะวันก่อนนี้บ้านแม่ทรายก็ไปซื้อของที่ตลาดซูกิจินะคะ มากินปีใหม่กัน ก็เลยได้ขาปูยักษ์มาด้วย ก็นาเบะหม้อไฟก็จะมีขาปูทาราบะนะคะ แล้วก็มีเนื้อสไลด์ หมูสไลด์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หน้าหนาวญี่ปุ่นต้องมีตอนนี้อร่อยอร่อยก็คือปลาบุหรี่นะคะ
เย้
ปลาบุหรี่กำลังอร่อยเลยฮะหน้าหนาวเนี่ยมันจะมีความมันเยอะนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราก็สมาสไลด์แล้วก็ บุหรี่ชาบู อันนี้เขาก็กินเป็น
อืม
ซาซิมิก็อร่อยเนาะ
อืม
อันนี้เป็นซาซิมิหรือเปล่าลูกซาซิมิด้วยไหม
เป็นซาชิมิ
อ๋อ เป็นซาซิมิเราก็แต่ว่าเราเบื่อแล้วซาซิมิใช่ไหม ไม่ได้เบื่อ
อืมแต่ว่าไม่ใช่เวลาชาบูเราก็ไม่ต้องทำให้มันสุกมากไง
อ๋อ ก็คือแค่แบบจุ่มนะ
ก็
ให้มันร้อนให้มันสะดุ้งนะ
อืมใช่ใช่มันจะอร่อยมาก
เออ ดูหน้าก็รู้
อร่อยมาก
ดูหน้าก็รู้อะดูความฟินของแก้มอะ แก้มโยแล้วปีใหม่ก็เนี่ยจะโยกันทุกคนเลยนะ เลเวลของน้ำหนักมันก็จะ up อะ <laughs> ไม่มีโต้จากเมืองไทยก็ไม่ได้กินขาปูทาราบะนะ
อืม
อุ้ยแต่เนื้อมันเยอะมากเลย เหมือนเนื้อไก่ อันนี้ก็ทั้งแท่งเลยไหมลูกนี่
อืม
ทั้งแท่งเลยไหมอย่างเงี้ย
โอ้ยมันจะกินได้ไหมอ่ะมันจะหลุดไหมอ่ะเนื้อ
หลุดสิลูกแล้วก็ เนี่ย
มันจะไม่เข้าจานอ่ะสิในจานอ่ะ
ถ้าทุบเปลือกของมันอ่ะ มันจะไม่แข็งเท่าไหร่นะ เปลือกไม่ค่อยแข็งเท่ากับปูทะเลบ้านเรา
ปูทะเลอืม
โอ้
โอ้โห
<laughs> ปูยังไม่ตาย ดูกล้าม ขอหนีบดั้งหน่อย อยากมีดั้งสูงไหม
อยากมีแต่ไม่อยากหมอมีดังเพราะไอ้ปูยักษ์เนี่ย
<laughs> แมวหนีบให้ไหม อันนี้ต้องทุบซะหน่อย ดู
โหใหญ่กว่าหน้าเขาอีก
สิ้นปีแม่ย่ามากินข้าวด้วย แต่ว่าปีใหม่แม่ย่า ตอนนี้น้องชายที่บอกว่ามาจากต่างจังหวัดนะคะ ไม่ได้เจอกันมาหลายสิบปี น้องชายมานะคะ แม่ย่าก็เลย บอกว่าจะขอไปฉลองกับครอบครัวของแม่ย่า ก็คือพี่ๆน้องๆนะคะ วันนี้สิ้นปีก็เลย มากินด้วยได้แต่สีขา
แค่อันเดียวก็จุกแล้ว
จริงเหรอถ้างั้นหนูกินอันเดียวนะ
อืม
ที่เหลือแม่จะกินกับน้อง
ไม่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 พูดเลยพูดเลย
พูดเล่น
แม่เคยกินปลาบุหรี่ไหมคะ
กินสิวันก่อนแม่ก็ซื้อมา
เวลามันชาบูชาบูแบบอย่างนี้แลครึ่งแล้วก็อะไร
อืม
อันสุกครึ่งอะ
มันจะกรึบกรึบใช่ไหม
มันจะอร่อยมาก
กรึบกรึบกรึบ
ร้านชาบูชาบูธรรมดาเขาไม่มีนะ
โอ้ใช่เนาะเพราะมันก็แพงเนาะ
มันต้องไปร้านของ
แต่บ้านแม่ทรายนะมันจะใกล้ทะเลราคาไม่ค่อยแพงนะคะใกล้ทะเลแต่ไม่
วงแหวน <laughs> นะบนเขา
มันไม่ได้ใกล้ทะเลนะแต่ว่ามันจะมีร้านก็ถือว่าใกล้อยู่นะเพราะจังหวัดนากาโน่มันจะติดกับนีกาตะเออมันก็ถือว่าไม่ไกลนะคะแต่ว่ามันจะว่าไม่ไกลมันก็ไกลอยู่แต่ว่ามันก็ถือว่าใกล้เออแต่ทีนี้นะเนี่ยราคาชิ้นเนี่ยพันกว่าเยนก็ถือว่าไม่แพงนะโตเกียวซื้อได้ไหมลูกราคานี้
อืม วงเล็บเหรอ โตเกียวเหรอโตเกียวเล็กกว่านี้ประมาณ1,000
ไม่ได้ใช่ไหม
เยน
โตเกียวเนี่ยอะไรก็แพงไม่ได้หรอกชิ้นเนี่ยพันกว่าเยนอ่ะไม่ได้
อืม ปลาเนี่ย
มันจะมีความ
มันจะได้กินตอนหน้าหนาวแล้วก็มันจะมันเนาะ
อืม อืม เนื้อมันจะเด้งดึงมาก
อืม
ญี่ปุ่นตอนปีใหม่นะไปที่ไหนก็คนเยอะมากนะคะซื้อของคนแบบเหมือนมดเลยอะแย่งกันซื้อแบบ เหมือนเขาแจกฟรี
วันนี้เดินไม่ได้เลยนะร้าน
ใช่
เบียดกัน
เบียดกันจนแบบว่าปกติร้านเขาจะมีรถเข็นให้ใช้ใช่ไหมรถเข็นซื้อของอะ เก็บรถเข็นเลยจ้ะให้แต่ตะกร้า <laughs> เพราะว่ามันเกะกะถ้ามีรถเข็นด้วยเดี๋ยวแบบคนเดินไม่ค่อยได้
เดี๋ยวนี้ที่บ้านพี่กีก็ซื้ออย่างนี้แหละแล้วก็มาหั่นทำเองกิน
อืมซูเปอร์ไม่มีขายเหรอลูกที่มันสำหรับชาบูอะ
เพราะ ไม่มี
อืม
ต้องซื้อมาแบบนี้แล้วก็มาหั่นเอง เพราะว่าถ้าไปกินข้างนอกเนาะ
แพงใช่ไหมโตเกียวอะ
หัวละ หัวละ2,500
โหกินไม่อั้นเหรอ
3,000 ไม่ไม่ไม่ เขาจะมาให้เลยเป็นเซตคนละเซต
อ๋อมีผักมีอะไรพร้อมโอ้ยถ้างั้นก็ต้องแพงสิเขาต้องให้ปลาน้อย
อืม แต่ว่านะกินไม่อิ่มนะ
มันก็ไม่อิ่มเนาะอะไรก็แพง
มันน้อยอ่ะ คนละ2,500 3,000เดี๋ยว
อืมนี่อะเต็มที่เลยเนี่ยถาดเนี้ย
ใช่
จัดเต็ม ถาดนี้บ้านเราไปเลยคนละครึ่งกระเพาะ ชาบูญี่ปุ่นหรือหม้อไฟญี่ปุ่นเขาจะจิ้มกับยูซุพอนนะคะก็คือเป็นโชยุ
ป๊าป๊าไปซื้อโกมาอยู่
ก็เป็นน้ำจิ้มรสงา แล้วก็อันนี้ก็เป็นยูซุพอนนะคะ เป็นโชยุใส่น้ำมะนาวนะคะ ส่วนผสมก็คือน้ำมะนาวหรือว่าส้มยูสึไม่ใส่ไม่มีน้ำจิ้มสุกี้ อันนี้คือของโปรดเลย มันต้องน้ำจิ้มสุกี้เท่านั้นมันถึงจะได้กินสะใจสุกี้ตาช้างป่าแล้วก็ตาพันท้ายนี่นะสองอย่างนี้ต้องมาผสมกันนะ เพราะว่าอันนี้เผ็ดโดด อันนี้หวานมาผสมกันถึงจะพอดีนะคะ เติมน้ำมะนาวไปสักอีกหนึ่งช้อน
なんでน้ำมะนาวสีอย่างนั้น
มะนาวเลมอนนี่ น้ำปลาไปสักนิด โอเค
マジックパウダー。
ไม่ใส่แล้วลูกอันนี้มันเยอะแล้วไม่ต้องมา
あ、そうなの？
magic powder
マジックパウダー入れよう。
อะไรก็ magic powder หัวล้านพอดี
คนไหมต้องคนไหม
คน คน
はい。
เดี๋ยวก่อนจะกินข้าวเราก็จะมาไหว้พระที่บ้านแม่ย่าก่อนนะคะ วันปีใหม่เราก็ต้องมาไหว้
二礼二拍手一礼。二礼。オッケー。
ให้
あ、そうそう。
すいません。
明日の朝の
まだ
อืม
冷たいな。
はい、どうぞ。
いや、あれだから。
あ、じゃあ私からいきます。
ให้ ให้ป๊าป๊าก่อน ป๊าป๊าเป็นหัวหน้าครอบครัว
これも一本あなたか。
うん。
はい、もう。
แม่ย่าโชว์งานฝีมือ
可愛らしいでしょ。
洋服作ったの？
คือ
これで洋服作ったの？
うん。
うん。
ね。
โอ้
こんなの取ってほ、これ、お酒の瓶。瓶。
ข้างล่างเป็นไอ้ขวดเหล้าสาเก
うん。
นี่ไงขวดเหล้าสาเก
ね。
そういうこと？
これは、
งานฝีมือของย่า
これはビールの瓶。
อ๋ออันนั้นก็ใช่อันนั้นก็คือขวดเบียร์これ
うん。そうそうそう。
これおばあちゃん
อืม
うん、
作ったのこれ。
อ๋อ
そうそう。
これ
そう。
すごっ。
อ๋อ
全部、これ。
อันอ๋ออันนี้
毛糸で編んで。
อ๋อ อันนั้นก็ย่าก็ถักเอง
え、これ欲しいよ。
งานฝีมือโยชิบอกอยากได้
え、うん、これ欲しい。
欲しい。
欲しい。
作ってやる。これ持ってったっていいや。
อืมอืม
な、
ユキのキティもさ、
かわいい。
โย
服も
白いのでやればさ、
โยชิบอกอยากได้これは作ったの
のあたりだ。うん。それは違う。
อ๋อ
うん。だけどこれだってね、
うんでもこれ全部おばあちゃん作ったのこれ。
うん、これお父さんがもらってきたのやから、うん、これも私が
เออ อ๋อ
うん。
でねこれ宝物宝物お金とか
そうそう。
ย่าหัวเราะใหญ่เลย
あっちの部屋見て。
もう出て行ってくれますか？
อ่ะ
向こうの。
คนอย่างนี้ว่ารีบออกไปได้ไหมคะ
お母さんโยชิほら宝物欲しいだって
ああ、それはちょっとダメだな。これはそこからもらった。
แม่ย่าบอกว่าอันนั้นทำไม่ได้ แม่ย่าสะสมตุ๊กตาโคเกชิ
有有料賞もらったんだよ。
อืมこれรู้ใครช้า
うん、会社、
อันนี้แม่ย่าได้มาจากบริษัท
あ、有料賞。
คืออะไรอ่ะคนขยันแห่งปีเหรอ
あ、そうそう。
โอ้
ね、すごいですよ。
いや、毎
ขันขยันไม่หยุดเลย
毎、
แบบขยันทำงานโยชิก็ต้องทำนะให้ได้นะ
俺、
いや、俺は
ช่วยคนขยัน
去年、
3วันหยุดครั้ง
去年の。これみんな私作ったの。
あ
これ見て。
โอ
ーあ、
้
僕作ったの？
そうなんだ。
โอ้
うん、うん、
เทの作ったの
え、これあれじゃん。
うん、十二市。
えとじゃん。
うん、
すごい。
เย็บใช่ไหม
全部。な。
え
違うよ、このほら、
うん、
猿、
ネズミとかトラとか。
อ่า
ピーニャトラ、
うん、そうそう。
โอ
ドラゴンでしょ。
これを、あそこから買ってきたな。
้
あ
タイから。
あ、
สองตัวนี้ตอนไปเที่ยวเมืองไทยนี้แม่ย่าซื้อมานะเห็นน่ารัก
向こうの。うん、タイの。タイ行った時、お父さん、それいいな、ってさ。
ตุ๊กตานักสัตว์นี่ก็คือแม่ย่าทำเอง
うん。
な。
えー、
การฝีมือเก่งนะเนี่ย
新築祝いとかそういう感じか。
โยชิตาถึงนะบอกขออันนี้
新築祝いとかそういう。
แม่ย่าไม่ให้
ああ、
これほうれん草
อืมใช่ลูก
すごいね。
すごいな。
ไปเลี้ยงหน้าหนาวญี่ปุ่นมันจะเป็นอย่างเงี้ยก้านใหญ่ๆใบใหญ่ๆอันนี้ใช้น้ำซุปสำเร็จนะคะโยเซนาเบะ
寄せ鍋。うん、サムラ鍋。
จะมีพวกคมบุซุปอ่ะ
ホタテ、
全部入れちゃえ
อ๋อ
カツオ、
ばいいんじゃない？
昆布、
อืม
チキン。
これだって3つ買ってきたよ。
あとมีอันนั้นได้ไหม Magic Powder
จริงเหรอ
うん。
よし。
จริงเหรอโย
อะมิโนอืม
พูดเล่นหรือพูดจริง
入ってるでしょ、当たり前でしょ。
ไหนอ่ะเขียนว่าอะไร MSG เหรอ
何マジックパウダー。
うまみでしょ、うまみ。
うん。
あれだろ、味の素だろ。
อ๋ออัน
アミノ酸。
อ๋อหมายถึงผงชูรสนะอะมิโนซังนะ
Yes.
หมดเลยลูก
塩。
เล่นแล้วเล่นแล้ว
鍋先生が言ってるからね。
ให้
キマ味噌。
โอ้แม่โอ้สีมา
โอ้ย
ああ、いいよ、いいよ。
เซงว่าจะ
半分
กระเด็นใส่แม่
できた方
ぐらいで、
ย่า
半分ぐらい。
ไม่อันนี้มันเล็กเดี๋ยวกันละใส่ไปเลย
なんか、
いい
いただき。
ให้ป้าป่าหมูอ่ะไม่ใส่เหรอ
賑やかさが違うよね、日本と。
あ、いいよ。うん。
ああ。
年末のさ。
うん、静かじゃないよ。
ใส่ค่ะ
うん。
เดี๋ยว
カウントダウン用の船とか出てるじゃん。
じゃあこっちの方。はい。
อืม
チャオプラヤが。
こっちの方。
パリピすぎる。
やべえ。
อืม
どうどうどう。
これも。
やべえ。
เนื้อสไลด์ด้วย
これやべえ。
เนื้อสไลด์
やべえ。やばいってこと？
อย่าไป
これこれ。
うまいってこと？ブリーやべえ。
จากงั้นป๊าป๊า ไปซื้ออีกก็ไม่ได้แล้วนะร้านปิดแล้ว
いや、これはね、マジでやばい。
もういいんじゃないの？
เต็ม
まあちょっと、それ入れる。
あ、
あ、もういいよ。
ありがと
あと、こう、なんだっけ。
う。うん。
วันนี้วันที่ 31 นะคะ เดี๋ยวกลางคืนจะไปไหว้ที่วัดเซ็นโกจินะคะ เป็น ไหว้ข้ามปีเนาะ เราก็จะไปทุกปี แล้วก็ไปยืนเข้าแถวกัน ไหว้พระที่วัดเซ็นโกจินะคะ
おー。
น่ากิน
じゃあ、ユキがやってみせてくれます。
あ、
อืม
そうやったの
こうやって、
鶏しゃぶは
見せて。うん。
こういうふうにやる。
こういうふうにこれで
うん。
ペタ
普通にこうやって、
うん。そのくらいでいいの。
うん。
อืม
これ刺身でも食べれるやつ。
うん。
まあ
うん。
อืม
これでポン酢をつけて
好きなだけ。
うん。
食べます。
あ
อ่ะ
美味しい。
うまっ。
うまい？
うまい。
お茶。
うん。
最高。いただきます。
いただきます。
いただき
ตะดากิน
ます。
いただきます。
もう一回。
食べちゃった。
いただきま
ちょっとやっぱうどん食べずにいられない。
いいよ、一つか二つのと
ブリしゃぶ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 。
で私がまた。うん、いい、いい、その
まあまあまあ、そんなに
あ、
慌てないで。
これはやばい。
うますぎる。じゃあ、あれ、ตีนโคโซ่
โอ้
ตีนโคโซ่
เอาขาเล็กให้แม่เหรอ
ขาได้ใครอ่ะ
รักแม่มากเลยนะ เอาขาเล็กให้แม่เนี่ยโย ป๊าป๊าอันนี้ของคนตัดนะ
あ
คนตัดต้องได้กิน
はいはいはい。คนใจตังว่ะ
คนจ่ายตังค์ว่ะกินอันเล็ก
野菜うまいじゃん。
うまいよ。うん、ブロッコリー好きだから、
うん。
みんな。
だからじゃあ。
ๆโอ้โหโอ้
やば。なぜカニがこんなに美味しいのか。
โหดู
待って。
เอาปะ
え、
うどんやべえ。おお、よかったね。この味食べる。
カニって毎年うまくなってない？
毎年美味しいでしょ。
うん。
อืม
カニうますぎてブリの存在忘れちゃったよ。
あっちのと全然違うね。
うん。
อืมดู ความใหญ่เต็มปากเต็มคำมาก
大きいね。
うん。
ไอ้นั่นอะไอ้อะไรนะอุด้งหายไปไหนอุด้ง
あんまかき混ぜないでくれる？ちょっと今ばあちゃんのさ、
いえ、
いいよ、そんな
いえの。
あれしない。
俺、ガムランチャイなんだけども。
どうするどうする。
人が取ろうとすると、ワンワンとかって
ね。
かきますか。
性格悪い。
ตอนนี้เราก็มาไหว้พระที่วัดเซ็นโกจิเหมือนเดิม Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
คนเยอะ ตอนนี้หิมะไม่ตกนะ อากาศก็เย็นมากเหมือนกันนะคะ feel คนเยอะ ทุกปีนะที่วัดก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศปีใหม่ที่วัดเซ็นโกจิ จังหวัดนากาโน่นะคะ โอ้ฟ้าดูรถคนรอเข้าคิวซื้อไอ้นั่น
おみくじじゃない。
เออซื้อโอมิคุจิ คนเยอะ จะมีพระมา ไม่ใช่แม่ก็งงไงว่าจะมาทางนี้ได้ยังไงฮะพระบิดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เสร็จแล้วเหรอ คนรอคิวโอมิกุจิหรือว่าเซียมซีของญี่ปุ่นนะ ฝนก็ตกด้วยนะ เครื่องราง <laughs> นี่มันมีอันนี้ของนากาโน่ด้วยนะ
どれ
มาอยู่ตรงนี้กับเขาด้วย น้องโยซื้ออันนั้นเหรอ
これは、
อันนั้นช่วยอะไร
健康、ヘルシー。
healthy อ๋อ สุขภาพ แข็งแรงอันนี้ละป๊าป๊านี่นี่นี่ป๊าป๊านี่ล่ะ
いや、厄除け金。
อันนี้ล่ะ อะไร
え
อันนี้อะไร
あれは、あにゃ、ラッキー。
อ๋อ
ラッキーマン。
lucky โชคดีเหรอเขาเรียกแขวน
Seven lucky の。
เออ แขวนหน้ารถ
อันนี้
เออ
お金。
อ๋อ อันนี้โอกาเนเหรอ
お金。
อ๋อ อันนี้แบบว่าร่ำรวยเงินทอง เออ เอาอะไรไปแขวนหน้ารถป๊าป๊า
これだ。
これはこれはอันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ
これは健康。
สุขภาพ
うん。ど。
หืม
いや、誰でもいいよ。
ユキは
ミーはミーで買うから大丈夫だよ。
ป๊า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 これこれ
ママそれ。
อืมอันนี้อะไรอ่ะหนูลูกตุ้มพี่ยูกิไม่เอาเหรอ อ๋อ สีขาวこれかわいいねこれอันนี้น่ารักนะนี่ <laughs> คุคุโระอันนี้เป็นรูปนกฮูกน่ารักอ่ะ วันนี้เป็นวันปีใหม่แล้วนะของญี่ปุ่น ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ
โชคดีนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ปีนี้ก็มีความสุขด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตาม
餅何つける？
ช่องนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ขอให้ปีนี้ก็เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับドラゴン ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอให้ปีนี้ปีดราก้อนนะครับ โอเค
ใช่เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ